โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้ก็อยู่กับไวรัสชิโร่นั่นเองก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมอ่าหนังสือมรณะ part ที่สองไม่ใช่ part ที่สองหรอกตอนที่สองที่เราเป็นคนคิดเองนั่นเอง เพราะว่าแบบเวลาในการอ่านมันไม่พอไง <laughs> โอเค เสียงของใบมีดที่ปักเข้าใจกลางหัวเอ๊ะไปไปกลางหัวใจของชายหนุ่ม มันช่างเป็นเสียงไพเราะอะไรอย่างนี้นะ เด็กสาวคิดไปชั่วครู่ก่อนจะรู้ว่าตัวเองได้ทำผิดลงไป เมื่อนั้นมันก็สายไปแล้ว เลือดสีแดงฉาบตอนนี้เปื้อเปื้อนอยู่บนเสื้อผ้าของหญิงสาว เธอได้แต่พนมมือกล่าวขอโทษชายหนุ่มครั้งแล้วครั้งเล่า ขอโทษ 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 แล้วก็อะไรอีก ขอโทษ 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 ขอโทษเยอะจังเลย ขอโทษ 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 ขอ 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 ขอ
มันหัวเราะ
เอาก็เขาบอกให้หัวเราะเราก็ต้องหัวเราะสิ ฉันทำ ฉันทำมันลงไปแล้วล่ะเจ้าเหมียว ฉันทำมันลงไปแล้วจริงๆล่ะ ทำไมถึงได้นะเขาจะแบบนี้นะ เอาล่ะเจ้าเหมียวเรามาอ่านหนังสือกันต่อเถอะ น้องน้องเป็นคนที่อายเลยไม่ได้กล้าร้องเลย สนุก สนุกจังเลย สนุกจังเลย แต่ เอ๊ะ จบแล้วเหรอเนี่ย ยังอยากอ่านต่ออยู่เลยแท้ๆ ยังอยากอ่านอีก อยากเห็นอีก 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 อยากอ่านอีก เดี๋ยว save ก่อนมันต้องมีอะไรมาคุไม่ชอบผักมาพากลแน่นอนเลย อืม คุณป้าคะ หนูขอหนังสือหน่อยสิคะ เอ๊ะ หนังสือเหรอจ๊ะ อ้า ที่หนูบอกว่าขอหนังสืออะหมายถึงหนังสือในตัวคุณป้ายังไงล่ะคะ งั้นขอเลยละกันนะคะ อ่า สนุกจังเลย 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 อยากอ่านอีกจังเลย อยากอ่านอีก อยากอ่านอีก อยากเห็นอีก อยากอ่านอีก อยากเห็นอีก อ่า ยังไงอ่ะ เป็นคนที่อยากอ่านหนังสือแบบมากๆนะ เดี๋ยวเจ๊ค่อยเล่าให้ฟังทีหลังโอเคปะ คนต่อไปจะเป็นใครกันนะ วันนี้คุณได้เดินมาเดินหามนุษย์ผู้มีหนังสืออยู่เช่นเคย เหมือนในเหมือนในทุกๆวันที่ผ่านมา นี่เธอน่ะ เธอนั่นแหละ ฉันเรียกเธออยู่นะใช่แล้ว เธอนั่นแหละ ฉันคุยด้วยหน่อยสิ แล้วคุณเป็นใครกันครับมาเรียกฉันคุยด้วยแบบนี้น่ะ อ๋อ ฉันยังไม่ได้บอกชื่อให้เธอเลยสินะ ฉันชื่อเดมอน ยินดีที่ได้รู้จักนะ คุณ อ่า คุณชิโนะโอเค เรา save ก่อน <coughs> เดมอนยิ้มให้คุณด้วยใบหน้าที่เป็นมิตรสุดๆ เขามองคุณเหมือนอยากจะคุยกับคุณด้วย คุณมีธุระอะไรกับฉันกันล่ะ แล้วรู้ชื่อของฉันได้ยังไงกันล่ะ เอาน่า คุณชิโร่ เรื่องที่ผมรู้ชื่อคุณอะยังไงก็ไม่สำคัญหรอก แต่ว่านะ ผมน่ะ รู้อย่างหนึ่งล่ะ ผมรู้นะว่าคุณกำลังอยากอ่านหนังสือที่อยู่ในตัวมนุษย์น่ะ ฮะ คุณ คุณรู้ได้ยังไง คุณรู้ได้ยังไงกันน่ะ <laughs> ก็ผมเป็นคนแต่งหนังสือเล่มนั้นเองนี่นะ อ้า เขาคือเดมอนเซน เออ อ่ะ เขาคือเดมอนเซนซุริ ชายผู้ริเริ่มการฝังหนังสือในตัวมนุษย์นี่เอง แล้ว แล้วทำไมเขาคนนั้นถึงได้มาคุยกับฉันล่ะ ดีจังเลย ผมนึกว่าคุณจะไม่ยอมคุยกับผมซะแล้วอีก แล้วคุณต้องการอะไรจากฉันล่ะ การโดนคนมากมายอ่าน แต่ผลงานที่ตัวเองเขียนมันน่าเบื่อจะตายไปนี่ครับ ถ้าเพื่อที่ได้หนังสือน่ะ เจาะหนังสือ อะไรวะ เพื่อที่ได้เพื่อที่จะได้อ่านหนังสือ เจาะ ของผมแล้วก็ ก็จะไม่สนว่าแม้ว่าจะต้องฆ่าใครก็ตาม ผมน่ะต้องการคนแบบนั้นแหละ คนแบบคุณยังไงล่ะ เซฟก่อน น่าจะมีอะไรมาคุมาคุ คงไม่มีหรอกมั้ง คนแบบฉัน ใช่แล้วล่ะ คนแบบคุณนั่นแหละ คนแบบคุณแหละ ที่ผมต้องการ ใช่แล้วล่ะ ใช่คุณน่ะ อยากจะเดินร่วมทางกับผมไหมล่ะ ฉัน ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ผมรู้ คุณต้องรู้ได้อย่างแน่นอน อ่า อืมทำตามที่เดมอนบอก อืม ไม่ทำตามที่เดมอนบอก ทำดีกว่า คุณทำตามที่เดมอนบอก เขาบอกคุณว่าวันนี้มนุษย์ผู้มีหนังสือคน อีกคนจะมางานนี้ เขาสวมสูทยาวเนคไทสีเหลืองและมีหมวกเป็นแบบนักมายากล ใส่ไปก่อน จะได้ไม่มีข้อผิดพลาด ที่นี่สินะ แต่ว่าฉันจะเจอเขาคนนั้นจริงๆนะเหรอ คงจะต้องเดิมพันกันสักหน่อยแล้วสิ คุณลุงคะ อะไรเหรอ แม่หนูน้อย คุณลุงพอจะรู้ไหมคะ หนังสือที่หนูตามหาอยู่ หนังสืออะไรงั้นเหรอ ฉันไม่มีหรอกนะหนังสือน่ะ ก็หนังสือตัวคุณลุงไงล่ะคะ อ้าวเออ นึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้วสิ กลัวแทบแย่เลย อ้าว อ้าว เล่มต่อไปก็จะจบแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน เริ่มละ เริ่มละ เริ่มมาคูขึ้นละ ใช่แล้วล่ะครับ แต่ว่านะ ตอนนี้น่ะสนุกไหมครับ สนุกสิ สนุกมากๆ สนุกมากๆ สนุก สนุกสุดๆไปเลยล่ะ เออ ผมรู้ว่าตอนต่อไปเป็นตอนสุดท้าย แล้วมันก็เศร้าน่ะ โอ้ย ร้องไห้ตามแล้ว นี่ เดมอน แล้วตอนจบอยู่ที่ใครกันล่ะ นี่คุณชิโร่คุณไม่รู้เลยเหรอครับ ตอนจบน่ะ มันอยู่ในตัวคุณยังไงล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรกันนะ save ก่อนเริ่มมาแบบ น่ากลัวละ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า สัญลักษณ์ของผู้มีหนังสือน่ะนะ นี่ ยังไงน่ะ ยังไงล่ะ คุณเห็นมันใช่ไหมล่ะ ใช่ ฉันเห็น ฉันเห็น ตอนนี้ได้เวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะ คุณอยากอ่านต่อ หรือจะพอแค่นี้กันล่ะ อ่านหนังสือ ฉันต้องอ่านให้ได้ อะไร อะไรกัน ชิโร่ ไม่กล้าหรือไงล่ะ คุณมาถึงขั้นนี้แล้วนะ ทำให้มันจบไปสิ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเอง เอออืม ฉันจะทำมัน เสียงมีดเล่มเล็กที่ปักบนท้องของหญิงสาว ผิวหนังฉีกขาดข้างในนั้นมีหนังสือเล่มเล็กอยู่ เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด เป็นหนังสือที่นำเอาชีวิตผู้คนไปมากมาย เป็นหนังสือที่น่ากลัว แต่ก็เป็นหนังสือที่หญิงสาวชอบอ่านเช่นกัน ร่างของคุณอยู่ๆก็ทรุดอยู่กับที่พื้นอยู่ที่พื้น ไม่มีแม้แรง แต่น้อย แม้จะพูดก็ยังลำบากเลย เจ็บ เจ็บจัง เจ็บจังเลย ร่างของคุณสั่นเทาแล้วก็ทัศนวิสัยมัว ก่อนจะเริ่มหยิบหนังสือออกมาจากช่องท้องด้วยความเจ็บปวด อึก แต่ว่าหนังสือ โอเค stop แค่นี้ เข้าใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า ฮัลโหล